สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆครับผม วันนี้วันที่ 8 เมษายน 2565 ที่นี่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้มีคนมาหาจาก อุทัยธานีนะครับ มารับแบตเตอรี่ 180 แอมป์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ออกสื่อนิดนึงนะ
ได้
ขี่รถกี่ชั่วโมงเนี่ย
โอ้หลายชั่วโมงอยู่จะไปอุทัย
จะไปอุทัย
ไปบ้าน
อ๋อ แล้วนี่มาจากไหนอ่ะ
เชียงราย
อ๋อ มาจากเชียงราย โห
ที่ผมเคยโทรหาเมื่อก่อนนี่ไงจำได้ปะ
ออกเชียงรายกี่โมงเนี่ย
ตี 4
โอ
บ้านอ้ยู่อุทัยจะไปเยี่ยมแม่พอดี
อ๋อ ครับผม ไปดูระบบก่อนไหม หรือว่าจะดูแบตเตอรี่ก่อน
อ่ะดูระบบเลขก่อนได้
มา พาไปดู ระบบบ้าๆบวมๆนะ
กี่วัตต์
เหี้ย
อันนี้กี่วัตต์เนี่ยแผง
อันนั้น340จะไป นครสวรรค์
อ๋อจะติดตั้งอ่ะ
เดี๋ยว ใช่ครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เคลียร์ก่อน ยังไม่ได้ติดพัดลมไง
อันนี้ โมดูลละ100เหรอ ไอ้ตรงนี้
ใช่ใช่100 แอมป์พี่เป็น
อ๋
KB
อ
ตัวนี้มันจะแพงกว่า
อืม
แพงตรงไหนตรงดีไซน์
เหรอ
กรอบสแตนเลสแล้วก็โวลต์มันจะสูงกว่านิดนึง
อืม
ถ้าเป็นของ KL มันจะ 4.2 อันนี้มันจะ
ครับ
4.3
อืม
จะสูงกว่านิดนึง ตอนนี้ไฟจะเต็มแล้วเนี่ย
แต่ก็ อืมครับ
จะเต็มแล้วเนี่ย ได้อยู่เท่าไหร่เนี่ย 84% แล้ว
อ่า
1,200 กว่าวัตต์วันนี้แดดไม่มีเลยนะ
นี่แดดน้อย
ตอนนี้เปิดแอร์อยู่2ตัว
ครับ
พี่ไปทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็ไปทำบ้านสวนนี่แหละ
บ้านสวนโอ้ย2โมดูลนี่ก็รันแอร์ยันเช้าแล้ว
ก็
เสียบตู้เย็นไปด้วย
ก็คาดว่า
สบายครับ
คาดว่าเลยนะ พอดีถือโอกาสมานี่เลยไทยพอดี
ครับผม ไป
ย้ายมาอยู่นี่
เดี๋ยวไปดูแบตเตอรี่กันงั้นนะ
โอเคครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวมาซื้อแผงซื้ออะไรพร้อมเลยไง
ครับผม อันนี้ของพี่ 180 แอมป์
อ่าฮะ
นี่ผมหย่อน busbar ไปให้แล้วนะ อยู่ตรงไหนเนี่ย นี่ busbar พี่เอาไปอนุกรมกัน
ครับ
เนี่ย
อ๋อได้
มันจะกระแสมันจะไหลเดินดีกว่า ก็จับ
แล้วก็สายเนาะ
อย่างนี้เลยพี่ เห็นไหม อันนี้มันจะ ขั้วลบอยู่นี่
ลบใส่บวก
แล้วก็หันไง
จับ
หมุนไป ใช่ครับผมใช่ครับ
ชี้กันเลยใช่ไหม
ตีคู่เลย ตีคู่พี่เอา busbar อนุกรมเลย
ครับ
มันก็จะเหลือแค่บวกลบ2เส้น ก็เข้าอินเวอร์เตอร์เลย
อืม อ๋อตัวนี้แอมมันเยอะกว่าแต่โวลต์มันจะน้อยกว่านิดนึง
เยอะกว่าพี่ นิดเดียวพี่มัน 4.2 กับ 4.3 อ่ะ
แต่รวมๆก็คือตัวนี้ก็ run ได้นานกว่าดิ
ตัวนี้มีคนบอกว่า โคตรเจ๋งเลยเพราะว่าอะไรวันนั้นเขาเอาไปใช้2โมดูลลูกค้าติดใจขออีก2อ่ะ โหมันแข็งพี่มันไม่ค่อยลง
อืม ครับ
คือมันแข็งพวกรันแอร์พวกปั๊มน้ำไอ้พวกนี้ดี
อืม
อันนี้แหละที่อีลอนมัสเอาไปใช้กับรถเทสลา
อ๋อ
เป็นสุดยอดอันดับหนึ่งของจีนนะเนี้ย เดี๋ยวนี้พี่จีนไม่ธรรมดานะ
โอ้เดี๋ยวนี้ขาย
อะไรก็มาจากจีนทั้งนั้นแผงยังมาจากจีนเลยพี่
กระจายเลยแล้ว
ครับ
สาย สายแบตเข้าอินเวอร์เตอร์
พี่มีไหมล่ะ
ผมก็จะให้ทำให้ด้วยมีไหม
ได้ทำได้
สักครู่
ได้ครับผมแต่ต้อง
เพิ่ม
เวลานิดนึง
แป๊บนึงได้อยู่รอได้อยู่
ได้โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวไปทำสายก่อน
เอาสัก
กี่เมตร
นี่ประมาณเท่าไหร่
สายจริงๆจากอินเวอร์เตอร์ลงแบตนะครับไม่สมควรเกิน1เมตร
เดี๋ยวจะเสียใส่ชั้นขึ้นไป
ครับผมไม่เกิน1 เมตรจะดีกระแสไม่งั้นกระแสมันจะตกนิดนึง
ประมาณนั้นแหละ มันก็จะเสียสูญเสียในสายใช่ไหมในสายด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวไปทำสายกัน
โอเค นี่เราเสียบ
ใช่ครับผมเอากาวสองหน้าแล้วก็เสียบ เลย
หมดละเรียบร้อยครบ
ครับผม นะ <laughs> นะ อันนี้ได้แบตไปแล้วนะครับผมนี่ ขึ้นรถแล้วกำลังจะไปเที่ยวอุทัยธานี
โอเคเนาะ
ครับผมนี่ป้ายเชียงรายนะครับผมกำลังจะไปอุทัยธานีเรียบร้อยพี่มีปัญหาอะไรพี่ไลน์มาหาผมเลย
ครับ ครับผมครับงั้นขออนุญาตเลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่เดินทางปลอดภัยครับผม เรียบร้อยครับรับแบตเตอรี่180 แอมป์2โมดูลนะครับไปทำระบบ48 โวลต์48 โวลต์ก็จะได้อยู่ที่180 แอมป์48 โวลต์นะครับบอกเลยว่า run แอร์ยันเช้านะครับเสียบตู้เย็นไปได้พร้อม พี่เขาไปทำโซล่าเซลล์บ้านสวนก็แบบไม่มีไฟฟ้าก็สบายนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ส่วนใครจะปรึกษาโซล่าเซลล์บ้านๆกับผมก็ที่เบอร์โทร 0956267259 นะครับผม 0956267259 ID Line ก็เป็นเล็ก non 2659 นะครับ non 2659 วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ